สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับตาหนุ่มนะครับในช่อง Tanum Channel นะครับอ่าวันนี้นะครับอยู่บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับผม เอ่อเก็บเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วนะครับพอข้าวขึ้นเล้ากันเสร็จแล้วนะครับผมก็เลยอ่ะ มารีวิวของกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับว่างก็เลยไปจัดของที่อยากได้มาเลยนะครับ อ่าวันนี้นะครับมีของสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับก็คือ เตาแก๊สปิคนิคนะครับเป็นตัวนี้ของก็ จัดมาแล้วนะครับจัดมาแล้วอยู่ที่ ไทยวัสดุนะครับผมอ่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันเนาะเป็นเตาแก๊สปิคนิคนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าหน้านงหน้าหนาวแล้วนะครับ เหมาะสำหรับการตั้งกงตั้งแคมป์นะครับเป็นตัวนี้นะ เตาแก๊สปิคนิค ZAGIO นะครับผม แบบ หัวเดี่ยวนะตัวนี้นะครับแบบหัวเดี่ยวนะครับเป็นรุ่น ZG หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เพื่อนๆน่าจะเคยรีวิวกันไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับตัวนี้นะอ่าผมบอกตรงนะครับผมไม่ใช่สายแคมปิ้งนะครับแต่ว่าผมอยากได้เตาแก๊ส นะครับเตาแก๊สปิคนิคนะครับไว้ปิ้งไว้ย่างนะครับไว้เ, เวลาไปเที่ยวนะครับก็เอออยากทำกับคงกับข้าวนะครับก็เลยว่าเออลองจัดมาเลยดีกว่านะครับผมก็เลยจัดมาเลยนะครับ ในราคานะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีโปรด้วยนะครับ ซื้อที่ไทยวัสดุนะครับหรือจะไปหาตามห้างอื่นๆก็ได้นะครับ อันนี้คือผมได้มาแค่บอกก่อนนะครับผมได้มาแค่ราคาเต็มมันนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ผมใช้ แต้ม ไปแลกมานะครับ ในราคา สิบห้าบาทนะครับสิบห้าบาทนะย้ำนะสิบห้าบาทนะครับผมอ่า เพื่อนๆไม่ต้องไปถามนะครับว่ามีโปรสิบห้าบาทไหมสำหรับเตาแก๊สรุ่นนี้นะครับ มันไม่มีนะผมใช้แต้มนะครับแต้มจาก การสะสมของผมนะครับซื้อคงซื้อของนะครับแล้วก็ไปแลกมานะครับผมจ่ายเพิ่มสิบห้าบาทที่จริงมันสามเก้าเก้านะครับชุดนี้นะ อ่าเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องเตาแก๊สหัวเดี่ยวนะครับ ยี่ห้อ ZAGIO นะครับ เป็นรุ่นนะครับ แซด จี หนึ่ง ห้าห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผม ผมซื้อมาในราคา ผมใช้แต้มมาเป็นรถนะ สิบห้า บาทนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันข้างในนี้นะครับว่ามันจะวัสดุนะครับ มันจะทนทานแค่ไหนนะครับ มันจะน่าใช้ไหมนะครับ วัสดุก้องแก๊งไหมอ่ะอยู่ในกล่องพลาสติกตัวนี้แล้วนะครับอ่ะก็ให้ดูรอบๆนอกก่อนเนาะ ก็เป็น <coughs> กล่องพลาสติกนะครับ อย่างดีนะนะจะเป็นกล่องอย่างนี้นะ มาเป็นกล่องอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเซตเลย แล้วก็มีคลิปล็อกอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะเปิดปุ๊บ นี่นะครับอ่านี่นะครับ ภายในเตาแก๊สนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ คู่มือนะ เป็น ZAGIO นะครับ ก่อนนะครับ วันนี้อาจจะลมแรงสักนิดนึงนะครับ ผมเพื่อนๆอ่านะครับ ภายในพลาสติกนะครับ ภายในกล่องของมันก็จะมีตัวแก๊สนะครับ ตัวหัวแก๊สนะครับ มันไม่ได้มันไม่ได้แถมตัวแก๊สกระป๋องมาด้วยนะ อันนี้คือผมซื้อแยกต่างหากนะครับ ผมตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ แล้วก็จะเปิดให้ดูนะครับอ่าผมจะยกออกมาก่อนนะอ่านี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอวางก่อนละกันนะครับอ่านะครับ มาแล้วอ่านะครับถอดออกมาแล้วนะครับ แกะจากกล่องมาแล้วนะครับอ่านะครับ วัสดุนะครับอ่าดูรอบๆก่อนนะครับ วัสดุก็เป็นคล้ายๆกับสังกะสีมาขึ้นรูปนะครับผมอ่านี่นะครับ เป็น ZAGIO นะครับ ตัวนี้นะ ZAGIO นะครับอ่ามีบอกเออมีป้ายตรงป้ายเตือนมีโมเดลนะครับ แซด จี หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับอ่ามีข้อเตือนข้ออะไรนะครับ มีข้อเตือนห้ามใช้ผิดวิธีนะครับ ตามที่เขาเตือนมานะ ก็ตัวข้างในอันนี้คือถอดได้นะ ตัวฝาที่มันเป็นฝาเอ่อฝาที่รองกับตัวปิดฝาตัวตัวนี้นะครับ ตัวแก๊สนะ ก็เป็นผมว่าน่าจะเป็นเอ่อสังกะสี แล้วก็มาพ่นสีหรือเปล่านะอ่าก็ก็ก็มีน้ำหนักอยู่นะครับผม ก็มีน้ำหนักโอเคเลยนะครับผม น่าจะลองตรงนี้น่าจะลองเป็นเศษเอาอาหารนะครับ ตรงนี้นะ เวลาเราทำกับพงกับข้าวนะครับ มันหกมันเลอะเทอะอะไรก็สามารถเช็ดได้นะครับผม อ่า อันนี้คือตัวฝาปิดของมันนะ นี่นะ อ่า ครับ ตัว หัวแก๊สนะครับ หัวแก๊สก็จะเป็นหัวเดี่ยวนะครับ ที่ออกเปลวไฟก็จะออกมาข้างๆนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ ก็มีตัวจุดนะครับ ตัวจุดอัตโนมัติตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวจุดนะครับ อ่า นะครับ วัสดุก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็เป็นสังกะสีทั่วไปนะครับผม อ่า แล้วก็มีหัวแก๊สนะครับ อ่า อันนี้คือ ที่ใส่ที่ใส่แก๊สนะครับ ที่ใส่กระป๋องแก๊สนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะ เอ่อใส่ให้ดูด้วยนะครับผม อ่า นะครับ ฝั่งนี้ก็ ก็มีปุ่มนะครับ ปุ่ม เร่งหรี่แก๊สนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นล็อก ล็อก ล็อกตัวกระป๋องแก๊สนะครับ ตัวนี้นะ อ่า นะครับ นี่นะ อืม นี่นะครับ ก็จะเป็นปุ่มแบบนี้ นะครับ อืม ก็ให้ดูรอบๆนะครับ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับสำหรับแก๊สปิคนิคนะครับ มันก็มีประมาณนี้นะครับผม อ่า นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผม เอ่อจะลองใส่ตัวแก๊สเข้าไปแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับกระป๋องนี้นะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับผม เป็นแก๊สกระป๋องนะครับ เป็นสองร้อยสามสิบกรัมนะครับ ตัวนี้เป็นแก๊สบิวเทนนะครับ ตัวนี้นะ แก๊สบิวเทนนะครับ อ่า นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันหมดนะครับ แก๊สกระป๋องนี่หาซื้อได้ตาม ห้างร้านทั่วไปนะครับ ที่มันมีขายแก๊สกระป๋องนะ สามารถใช้ได้กับแก๊สแก๊สตัวนี้ทุกทุกรุ่นนะครับ ทุกทุกอันนะ นะครับ ผมก็มีข้อเตือนข้ออันตรายอยู่นะครับ เก็บไว้ห่างๆมือเด็กนะครับ อย่าปล่อยให้เด็กเล่นนะครับ อ่า นะครับ ผมก็มีคำตรงคำเตือนอะไรทุกอย่างนะครับ ผม อ่า นะครับ ผม อ่า ตัวนี้ก็มีคำเตือนนะ วิธีการใช้ของมันนะครับ วิธี การจุดเตาแก๊สนะครับ มันก็มีคำตรงคำเตือน อยู่นี้นะครับ อันนี้นะ นี่นะครับ จะเป็นคำเตือนของมันนะครับ นี่นะ ก็คือตัวไหนที่มันบอกว่าห้ามใช้ ห้ามใช้นี่คืออย่าใช้นะครับ ผม ตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ผม ก็คือเมื่อจุดไฟเตาแก๊สนะครับ ตรวจสอบว่าเปลวไฟ ว่างหรือไม่นะครับ การระบายอากาศเป็นสิ่งที่จำเป็น เมื่อใช้ เตาในพื้นที่อับอากาศนะครับ ผม อ่า นะครับ แล้วก็หมุนลูกบิด ลูกบิดตามเข็มนาฬิกาเพื่อปิดเตานะครับ สิ่งสำคัญ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าลูกบิดและคันโยกอยู่ในตำแหน่ง ปิดหรือออฟ ระหว่างการเคลื่อนย้ายนะครับ ผม อ่า มันบอกชัดเจนนะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่แก๊สกระป๋องเข้าไปแล้วนะครับ อ่า ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะไอ้แก๊ส แก๊สกระป๋องนะครับมันจะมีหัว safety ตัวนี้มาด้วยนะครับเป็นเป็นจุกแดงๆอย่างนี้ครับป้องกันเพราะว่าเวลาเรา ขยับหรือเวลาเราเอ่อพกไปไหนนะครับ มันก็จะมี เอ่อคล้ายๆกับเกสรอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะครับมันก็จะคอย save save ให้กับตัวนี้นะครับเพราะว่าเวลาถ้าเกิดว่ามันไม่มีเกสรนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเกสรนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราดันในนี้ออกแก๊สมันก็จะพุ่งออกนะครับมันจะเป็นอันตรายได้นะครับผมอ่าก่อนติดตั้งนะครับเราก็แกะตรงจุกสีแดงนี้ออกนะครับผมอย่าลืมนะครับหันหัวตรงตรงนี้นะครับตรงหว่างตรงนี้นะมันจะเป็นรอยบากตรงนี้นะครับ ขึ้นนะครับแล้วก็ กด กดตรงนี้ให้มันเป็นคลายล็อกก่อนนะครับผมกดตรงนี้ให้มันเป็นคลายล็อกนะ มันจะมีล็อกกับคลายล็อกนะครับกดให้เป็นเป็นคลายล็อกนะครับ แล้วก็บิดมาที่ตรงนี้บิดมาที่ off นะครับผม อ่านะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปนะครับง้างตัวนี้ขึ้นนะครับ อ่านะครับ อืมเรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับจบแล้วนะครับ อ่าก็ปิดนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ นี่นะครับ ล็อกแล้วนะครับผมอ่าอันนี้คือ off นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับผม อ่า อ่าติดแล้วนะครับ โอ้โหลมแรงนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวผมจะลองจุดเตานะครับเดี๋ยวผมขอเอานี้บังลมไว้นะครับเพราะลมมันแรงนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวบังไว้ก่อนนะ อ่าจุดเตาครับ ติดไหม อ่าเห็นไหมครับติดไหม อ่า โอเคนะครับเร่งดีได้นะเห็นเปลวเปลวเปลวไฟไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ อ่า เร่งรีได้นะครับ เราจะเร่งปรับค่อยปรับ อันนี้คือแรงนะครับอือ อย่างแรงเลยนะครับเห็นไหมครับในกล้อง อ่านะครับมาผมรีลงนะครับ อ่านะครับผม โอเคเลยครับไฟแรงเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะครอบไอตัวฝาปิดของมันลงไปก่อนนะอ่า อ่าผมปิดก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะครอบก่อนนะครอบลงเอ่อเวลาครอบฝาปิดตรงนี้ก็สังเกตตรงวางนี้นะครับ ตรงนี้นะมันจะมีตำหนิอยู่ให้มันตรงกับหัวจุดแก๊สนะครับ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะจุดอีกทีนึงนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับอ่าหมุนจุดครับ อ่าเป็นไงครับแรงไหมครับ อาจจะลมหน่อยนะครับผมวันนี้ลมแรงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นเปลวไฟไหม อ่าแรงใช้ได้นะครับผมโอ้โหคุ้มนะเนี่ยสิบห้าบาท นะครับแต่ราคาจริงเต็มๆของมันนะสามร้อยเก้าสิบเก้านะสามเก้าเก้านะครับผม ผมเน้นย้ำนะผมไปแลกมาเอาแต้มที่ผมสะสมไปซื้อของของผมไปแลกมานะครับ เป็นแต้มของ The One Card นะครับผมอ่าผมไปซื้อที่ไทยวัสดุนะครับ ในราคาสิบห้าบาทนะครับผมถือว่ามันโอเคนะครับผมผมอยากได้มานานแล้วนะครับกับเตาแก๊สยี่ห้อ ZAGIO นะครับเป็นเตาปิคนิคนะอ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับอ่าผมก็จะเริ่มทำอาหงทำอาหารนะครับให้เพื่อนๆ เอ่อ ได้ลองดูนะครับคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับโดยผมจะทำจากเตาแก๊สตัวนี้นะครับผมอาจจะมีเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันในคลิปหน้านะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คอยติดตามผมนะครับคอยให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับผมอ่า ก่อนอื่นนะครับที่จะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่า ตัวไหนที่ผมไม่รู้นะครับตัวไหนที่ผมรู้ไม่ลึกนะครับรู้ไม่จริงนะครับเพื่อนๆเอาคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมอ่าขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับไปละครับผมสวัสดีครับ